สวัสดีครับ วันนี้ หยุดงานพักผ่อนหน่อย เอารถ มาเที่ยวเขา แด่นบ้านลาดนะ สุดถนนละ ที่ชายเขาก็จะมี สระน้ำใหญ่ๆ จริงเขาน่าจะขุดไว้ ปล่อยลงไปแล้วคงจะไปทำไร่ทำสวนอะไรประมาณนี้นะบ้านลาดเขาก็ดีเหมือนกัน เชิงเขานี่จะมีสระใหญ่ ๆ แบบนี้ฮะ หลายที่ สังเกตดูแล้ว วันนี้ฝนเพิ่งตก ผ่านไปสักวันสองวัน อากาศดีมาก ผมว่าบ้านลาดนี่มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ ถนนสะดวก นะ ปั่นไปแก่งกระจานมั่งอะไรบ้างเนี่ย ไปหาดเจ้าสำราญไปชะอำ โอเคเลยนะ ผมว่าเพชรบุรีนี่เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ดีอ่ะ มีทั้งทะเลมีทั้งภูเขา ธรรมชาติสวยงามนะ ของกินก็ สุดยอดแล้ว ผมว่านะ ทั้งอาหารทะเล อาหารไร่ อาหารสวน วันนี้เอาอารยาขึ้นมาครับ โอเคเลยวันนี้ ก็เดี๋ยวจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ เที่ยวไปเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาผมก็จะเที่ยวแบบนี้ ในช่วงนี้ก็ งานก็ซาซาไปแล้ว เพราะว่าไอ้โควิดนี่แหละ ไม่รู้จะทำอะไร ก็เที่ยวบ้างนะ ไม่ใช่ไม่ต้องซีเรียส แล้วก็เครียดเปล่าๆ โอเคครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ